ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในประเด็นเกี่ยวกับด้านสังคมนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเจอกันครั้งแรกของปี 2568 นะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับก็เข้าสู่ปี 2568 เรียบร้อยนะครับอาจารย์ครับที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดยาวอาจารย์ได้หยุดบ้างไหมครับเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วยค่ะ
<laughs> เพราะว่าบางคนเนี่ยวันหยุดยาวเขาก็จะไปพักผ่อนกันแต่ว่าบางคนก็แบบไม่อยากจะไปเจอกับคนที่แบบว่ามหาศาลอลังการเยอะๆใช่ไหมครับอาจารย์ที่ท่องเที่ยวต่างๆที่คนก็แบบคลาคล่ำนะฮะอาจารย์
ถ้าคนที่แบบทำงานเยอะๆวันหยุดก็คงอยากจะนอนอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เทรนด์ของคนที่เป็น
อืม
introvert ก็คืออยากอยู่บ้านช่วงเทศกาล แล้วก็เราค่อยไปเที่ยวตอนที่ไม่มีคนหรือว่าไม่ได้เป็นฤดูการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เทศกาล อืม
ใช่เราก็จะไปในช่วงนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้พักผ่อนช่วงปีใหม่นะครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ก็ยังคงพูดคุยกันในประเด็นด้านสังคมนะครับอาจารย์ครับแล้วก็แน่นอนเลยครับว่าในเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวแรงงานข้ามชาตินะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยก็เห็นกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นเรื่องราวของสถานการณ์นะครับการค้ามนุษย์ของไทยเราเนี่ยนะครับก็เรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าก็ยังคงมีปัญหานี้อยู่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาชวนอาจารย์ร่วมพูดคุยกันนะครับในประเด็นนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของการค้ามนุษย์นะครับอาจารย์ครับ
ล่าสุดนะคะหลายๆคนนะคะก็คงได้เห็นแล้วก็ติดตามข่าวนะคะที่มีเหยื่อค้ามนุษย์นะคะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเป็นหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลก็มีนะหรือว่าไต้หวันก็มีค่ะเวียดนามหรือว่าแม้แต่คนเมียนมาเองนะคะหรือว่าคนลาวเองนะคะก็ถูกหลอกนะคะไปค้ามนุษย์นะคะในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะหรือว่าถูกหลอกไปเป็นแกมเมอร์นั่นเองค่ะไม่ทราบว่า
ครับ ครับ อืม
คุณเอได้ยินข่าวไหม
ได้ยินเหมือนกันครับอาจารย์ครับที่เขาเคยมีข่าวว่าจับมิจฉาชีพที่แบบเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ไปๆมาๆบอกว่าเอาจริงๆแล้วถูกหลอกไปทำงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะจากสถานการณ์การค้ามนุษย์เนี่ยนะคะก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญเลยค่ะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ครับ
โดยข้อมูลค่ะจากอินเตอร์โพลนะคะก็เสนอว่าเฉพาะเครือข่ายการค้ามนุษย์ข้ามชาตินะคะก็มีเงินหมุนเวียนนะคะถึงประมาณ 50,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะคะต่อปีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยเองค่ะก็ยังคงมีสถิตินะคะในเรื่องของเป็น ทางผ่านนะคะ แล้วก็เป็นต้นทางนะคะ
อืม
ติดอันดับโลกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลยืนยันค่ะ จาก Global Slavery Index นะคะ ก็เสนอว่าเหยื่อที่ถูกบังคับค้าแรงงานค่ะ ในประเทศเนี่ยนะคะ มีจำนวนสูงถึงเกือบ 4 ล้านคนด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการดำเนินการนะคะ ในการเร่งป้องกันปราบปราม แล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็พบว่านะคะ มีการจับกุมนะคะ ในปี 2022 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีการได้รับคำพิพากษานะคะ 35 คดีด้วยกัน ก็ถือว่ายังเป็นจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ เนื่องจากบุคลากรของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่มีจำนวนจำกัดค่ะ แล้วก็มีการนำเอามาตรการที่เรียกว่า
อืม
National Referral Mechanism นะคะ หรือว่า NRM ค่ะ มาใช้ค่ะในการแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่าก็พบว่านะคะ ประเทศไทยก็ยังคงถูกจัดนะคะ อยู่ใน tier 2ค่ะ จาก
ครับ
TIP Report นะคะ
ครับ
ในประเทศที่ยังไม่สะท้อนการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เนื่องมาจากว่าทางสหรัฐอเมริกาเองค่ะ
อืม
ก็มองว่าไทยเนี่ยนะคะ ยังคงมีการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีการเชื่อมโยงนะคะ กับกระบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสหรัฐนะคะ ได้มีการรายงานมาค่ะคุณเอ
อืมครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในส่วนของประเทศไทยของเราเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องราวของการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับอาจารย์ครับเรามองปัจจัยต่างๆในเรื่องราวนี้เนี่ยได้ยังไงบ้างในส่วนของเหตุการณ์นี้หรือว่าในส่วนของเรื่องราวของการค้ามนุษย์เนี่ยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ในการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่การ torture นะคะ หรือว่าการทารุณกรรม หรือว่าการทรมานนะคะ แบบในอดีตแล้วนะคะเราจะเรียกนะคะ
อืม ครับ
การค้ามนุษย์รูปแบบใหม่นะคะ ที่หลายๆประเทศนะคะ ก็เรียกว่า modern slavery นะคะ หรือว่าเป็นกระบวนการอาชญากรรมนะคะ
ครับ
ในรูปแบบใหม่ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณเอที่
ครับ
เราหลายคนค่ะ ก็อาจจะโดนกันนะคะ โทรมานะคะ อ้างว่าเป็นคนนู้นคนนี้หรือว่าใช้ AI ค่ะ มาปลอมเสียงปลอมตัวนะคะ
<chuckles>
หลอกเป็นคนใกล้ชิดนะคะแล้วก็มาขอให้โอนเงินนะคะ
ครับ
พวกนี้ค่ะ
อืม
คืออาชญากรรมออนไลน์ค่ะ หรือว่าการ บังคับนะคะ แรงงานเข้าร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราเป็นเหยื่ออย่างเดียวนะคะ แต่คนที่มาหลอกเราเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเหยื่อด้วย เหมือนกับเป็นเหยื่อของเหยื่อ
เหยื่อซ้อนเหยื่อเออ <chuckles>
ของการค้ามนุษย์อีกทีนึง อันนี้ก็น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าสำนักงานนะคะข้าหลวงใหญ่ค่ะสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะคุณเอก็เสนอว่า
ครับ
มีเหยื่อเนี่ยนะคะในเรื่องของสแกมค่ะมากกว่า 220,000 คนเลยทีเดียวนะคะที่ถูกบีบบังคับค่ะให้ร่วมปฏิบัติการหลอกลวงนะคะทางออนไลน์ค่ะแล้วก็การค้ามนุษย์ค่ะแล้วก็บีบบังคับแรงงานนะคะให้ก่ออาชญากรรมออนไลน์ค่ะในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ อืม ครับก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับในส่วนของการค้ามนุษย์ซ้อนการค้ามนุษย์อีกทีหนึ่งมันก็คือการจากเป็นเหยื่ออยู่แล้วก็เป็นเหยื่อต่อไปอีกนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์ก็ได้มีการเขียนบทความเรื่องนี้นะ
ครับ
ก็รู้สึกงงใจเหมือนกันในการเขียนเพราะว่า
<chuckles> ครับ
เราต้องเขียนเหยื่อของเหยื่อ
อา
นึกออกไหมคะมันก็คือ victim นะคะภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแต่อันนี้มันเป็น
ครับ
scammer ที่เป็น victim เราก็แบบเขียนแล้วเราก็กลัวว่าเอ๊ะคนอ่านหรือว่า
อืม
reviewer เขาจะงงหรือเปล่าว่าสรุปเหยื่ออะไรกันแน่ใครเป็นเหยื่อของเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จะงงไหม เออ <chuckles> ครับ
ซึ่งประเทศไทยเองค่ะก็เกิดอาชญากรไซเบอร์นะคะที่มีหัวหน้าเครือข่ายค่ะเป็นชาวจีน
อื
นะคะ
ม
แล้วก็มีการทำการหลอกลวงแก๊งคนไทยค่ะแล้วก็ คนในประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงบางคนนะคะก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในสหภาพยุโรปนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะก็เป็นเพื่อนนะคะในเอเชียตะวันออกด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจีนนะคะก็ถูกหลอกไปเป็นแรงงานค่ะทาสนะคะในเรื่องของการเป็นสแกมเมอร์นะคะในกัมพูชาอย่างมีนัยยะสำคัญเลยเฉพาะประเทศกัมพูชาเองนะคะประเทศเดียวค่ะก็เพิ่มขึ้นนะคะจาก
ครับ อืม ครับ
231 รายค่ะเป็น 414 รายค่ะในปี 2021 นะคะ
อืม
แล้วก็การดำเนินการของอาชญากรข้ามชาติชาวจีนเนี้ยคุณเอสังเกตไหมว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะแล้วก็
ใช่ครับอืม
อาจารย์รู้สึกว่าเขาขยันในการโทรหาเรามาก
<chuckles> นั่นสิครับอาจารย์ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคือที่เป็นข่าวนี่ก็เยอะแต่ที่ยังไม่เป็นข่าวนี่ก็อีกแยะเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องบางทีก็คิดว่าถ้ามีผู้ชายขยันโทรหาเรามากอะไรนี้ก็น่าจะดี
<chuckles> แต่จริงๆแล้วผู้ชายที่โทรมาถ้าเป็นมิจฉาชีพก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับใช่ครับ
ใช่ตอนนี้นะคะใครโทรมาก็บอกมีคนมาจีบไหมบอกไม่มีใครโทรมาเลยค่ะมีแต่มิจฉาชีพค่ะ
อืม <laughs> แล้วขยันนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยก็2เจ้า3เจ้านะครับมาวันเว้นวันบ้างมาทุกวันบ้างนะครับแล้วแต่นะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะนอกจากนี้นะคะอาชญากรข้ามชาติจีนเหล่านี้นะคะก็เป็นกลุ่มองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่นะคะก็สอดคล้องค่ะกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยนะคะที่เปิดเผยค่ะสถิตินะคะว่า
อืม
ช่วงของการแพร่ระบาดโควิดนะคะ 19 เป็นต้นมาค่ะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
มีแนวโน้มค่ะของการระบาดนะคะ ของการค้ามนุษย์ค่ะ ประเภทค้าแรงงานข้ามชาติรูปแบบใหม่เนี่ยนะคะ ที่หลอกลวงแรงงานเนี่ยไปเป็นสแกมเมอร์ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเครือข่ายอาชญากรชาวจีนค่ะ ที่บังคับนะคะ ให้เหยื่อเนี่ยไปทำงานเป็น call center นะคะ แล้วก็หลอกลวงเงินจากคนในหลายประเทศด้วยกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนาม อเมริกา สหภาพยุโรปนะคะ หรือว่าแม้แต่จีนเองก็ตามก็โดนไปด้วยค่ะ
ครับอืมมันก็เป็นประเด็นที่น่ากลัวทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยเรามามองหาทางในการที่เราจะเอ๊ะจะแก้ไขหรือว่าจะทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเบาบางลงเนี่ยนะครับอาจารย์ครับมันจะเป็นเรื่องยากเรื่องง่ายแค่ไหนยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
คือตอนนี้นะคะ ทางรัฐบาลจีนนะคะ ก็ได้พยายามนะคะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนจีนเนี่ยก็ถูกหลอกลวงเงินเหมือนกันจากคนเชื้อชาติเดียวกัน ให้ทำการโอนเงิน
อืม ครับ
นะคะ คือกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยจะใช้คนที่เชื้อชาติเดียวกับเหยื่อ
ครับ
นะคะ ในการหลอกลวง
อืม
เช่นการหลอกลวงคนให้ลงทุนนะคะ หรือว่า wishing phishing
ครับ
นะคะ เช่นสร้างสถานการณ์ว่าเป็นญาติเรานะคะ หรือว่า love scam อย่างเงี้ย
อืม อืม
หลอกให้ผู้สูงอายุหลายคนนะคะ หลงรักแล้วก็ชวนลงทุน
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าหลอกลวงประเภทอื่นๆ เช่นโทรมานะคะ แล้วก็มาหลอกว่าคุณเนี่ยมีพัสดุผิดกฎหมายนะคะ
อืมๆครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีนางงาม MUT เลยนะคะ ที่โดนหลอกไปถึง 4 ล้านบาทนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าโดนหลอกว่า มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับการไปโฆษณานะคะ
อืม
ที่ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็
ครับ
เขาก็ได้มีการเอาเงินเนี่ยค่ะ โอนไปถึง 4 ล้านบาท แล้วก็มีหลายคนนะคะ ก็ออกมายอมรับด้วยว่าตัวเองโดนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เหยื่อทุกคนนะคะ ที่จะแจ้งความ เหยื่อบางคนเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ตกใจจนขาดสติกลัวถูกจับกุมก็จะโอนให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็
อืม
พยายามที่จะทำให้เชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมาย ตามที่สแกมเมอร์เหล่านั้นเนี่ยกล่าวอ้าง ก็จะมีการโอนเงินนะคะ ไปให้กับคนที่โทรมาอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งทั่วโลกค่ะ ก็มีรายงานนะคะ การถูกหลอกลวงเงินค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ถึง 293 ล้านครั้งด้วยกันค่ะ
อื้อฮือ
แล้วมูลค่าเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห สามารถที่จะทำให้จากประเทศไทยที่เป็นประเทศแบบกลุ่มรายได้ปานกลางนะคะกลายเป็นกลุ่มรายได้สูงได้เลยนะคะคุณ
ครับ <chuckles>
เอ ก็คือ 55,300 ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โฮ
ไม่ใช่ 55,300 ล้านบาทนะคะแต่ว่าเหรียญสหรัฐค่ะ
บาท ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เงินถ้าสมมติว่าถูกฟอกในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะนำมาฟอกเงินนะคะ ในธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการแบบทำธุรกิจทางด้านของสถานบันเทิงต่างๆ
อืม
การให้บริการทางเพศนะคะ ให้กับคนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าการเปิดสถานนะคะ
อืม
การบริการต่างๆ เหล่านี้นะคะก็เป็นแหล่งนะคะ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยก็ที่เราเห็นก็อาจจะแบบไปทำเป็นรถหรูนะคะ หรือว่าบางคนก็ไปทำแบบเอาเงินเนี่ยค่ะ
อืม
ไปทำในเรื่องของการขายตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาเงินจากพวกนี้นะคะ
ครับ
มาหมุนวนในการฟอกเงิน
ก็มีวิธีการต่างๆกันไปนะครับอาจารย์ครับในส่วนของเจ้าแก๊งพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วทีนี้ครับอาจารย์ครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเจ้าพวกนี้เนี่ยโทรมาแล้วก็โทรมาบ่อยครั้งแล้วก็โทรมาหลายสายหลายเจ้าเหลือเกินเนี่ยมันมีความที่เขาเรียกความถี่ที่มากขึ้นหรือว่ามีปริมาณที่มากขึ้นสำหรับเรื่องราวของการหลอกลวงแบบนี้เนี่ยทำไมมันถึงได้เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทางการจีนค่ะ ก็ได้มีการออกมาพูดนะคะ ในประเด็นดังกล่าวนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะในเรื่องของ
อืม
Chinese Criminal Network นะคะ หรือว่ากลุ่มอาชญากรรมค่ะ
ครับ
ที่เกิดประเด็นดังกล่าวเหล่านี้นะคะ เขาบอกว่าคือช่วงโควิดที่ผ่านมา เนื่องจากว่าหลายๆที่เนี่ยนะคะ ก็มีการหยุดชะงักใช่ไหมคะ
ครับ
เช่นในเรื่องของบ่อนการพนันที่เป็นออนไซต์อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีการหยุดชะงักลงนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ ก็หยุดชะงักลงนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีประเด็นอื่นๆอีกนะคะ เช่นประเด็นที่รัฐบาลจีนค่ะ ก็ได้มีการกวาดล้างนะคะ เครือข่ายอาชญากรรมของคนจีนในประเทศจีนเองด้วย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ที่ก่ออาชญากรรมเหล่านี้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็เลยอาศัยช่องว่างในการบังคับใช้กฎหมายค่ะ
อืม
ในประเทศนะคะ บางประเทศที่มีช่องว่างในการดำเนินธุรกิจที่ผิดกฎหมายค่ะ เข้ามานะคะ ทำอาชญากรรมในเรื่องของสแกมเมอร์เพื่อหารายได้ทดแทนจากเดิมที่ตัวเองนะคะ เคยทำเรื่องบ่อนการพนันออนไซต์นะคะ แล้วก็ใช้หลายๆประเทศค่ะ เป็นพื้นที่ในการฟอกเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ มีการเจริญเติบโตนะคะ ของอาชญากรรมค่ะ ที่หลอกลวงนะคะ หรือว่าสแกมเมอร์เนี่ย เพิ่มมากขึ้นด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่ม Chinese Criminal Network นะคะ หรือว่ากลุ่มที่ก่ออาชญากรรมสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นชาวจีนเนี่ยค่ะ ก็ อาศัยประเทศที่รับสินบนหรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะราชการเช่นตำรวจข้าราชการเนี่ยค่ะที่รับสินบนก็จะเพิกเฉยต่อการกระทำของคนเหล่านี้หรือว่าเอื้ออำนวยนะคะให้เกิดการทำผิดกฎหมายค่ะของผู้ที่ให้สินบนนั่นเองนะคะเพื่อปกป้องนะคะกิจกรรมที่ผิดกฎหมายของอาชญากรข้ามชาติชาวจีนนะคะก็ทำให้ธุรกิจอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ค่ะเติบโตแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ อื
นะคะ
ม
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่ามีต้นกำเนิดของ Chinese Criminal Network นะคะหรือว่าวงจรค่ะอาชญากรรมนะคะของชาวจีนค่ะหรือว่าแก๊งต้มตุ๋นนะคะประเภท
ครับ
call center เนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว แล้วก็เริ่มเติบโตเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะในปี 2020 นะคะเนื่องมาจากว่าประเทศจีนเนี่ยค่ะก็ได้ดำเนินการปราบปรามกลุ่มมาเฟียแล้วก็เครือข่ายองค์กรอาชญากรรมนะคะเขาใช้แคมเปญที่เรียกว่า
อืม
Sweep Away Black Eliminate Evil นะคะหรือว่าการกวาดสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะแล้วก็กำจัดนะคะผู้ที่ชั่วร้ายนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองอะไรเงี้ยนะคะถูกจับเป็นจำนวนมากแล้วก็กลุ่มองค์กรอาชญากรรมเหล่านี้เนี่ยก็ถูกจับนะคะเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกที่โดนจับเหล่านี้ค่ะก็จะต้องมีการผันเงิน
ครับ
นะคะผันเงินเข้าไปในระบบธุรกิจอื่นๆนะคะเพื่อทำการฟอกเงินของตัวเองเนี่ยให้บริสุทธิ์นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมีในประเด็นของการอุ้มบุญที่ผิดกฎหมาย
อืม อืม ครับ
นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากพวกนี้นะคะหรือว่ากรณีของการ เรียกค่าไถ่ ของชาวจีนนะคะ
อืม ครับ
ก็เนื่องมาจากว่าพวกนี้ค่ะก็ไปกู้เงินค่ะ จากข้าราชการนะคะจีนที่โดนในเรื่องของ Sweep Away Black Eliminate Evil เนี่ยนะคะ
ครับ
ไปกู้เงินแล้วบางทีก็ ทำผิดสัญญาที่ได้ให้ไว้ ก็เลยเราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะหนีข้ามประเทศมาอยู่ประเทศไทยบ้างอะไรบ้างนะคะ
ครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งตัวเองโดนจับเรียกค่าไถ่ก็ไม่แจ้งความ
อื
เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากโดนจับนะคะไปดำเนินคดีที่ประเทศจีน
มๆ ครับ
นะคะก็คือยอมจ่ายค่าไถ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหล่านี้เป็นต้นนะคะหรือว่าเราก็เห็นได้ว่ามีกรณีที่พ่อแม่อุ้มบุญเนี่ยค่ะ
อืม
ลูกเนี่ยถูกลักพาตัวไป
ครับ
นะคะ ก็มาจากกรณีนี้เหมือนกันก็คือมีการคุยกันเรื่องการจ่ายเงินอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการจ่ายตรงตามสัญญาก็อาจจะมีการลักตัวเด็กเนี่ยค่ะไปเรียกค่าไถ่อย่างนี้ก็มี
อืมครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องราวของ การค้ามนุษย์ในรูปแบบเนี้ยนะครับรูปแบบที่มาในรูปแบบของมิจฉาชีพเองก็ดีนะครับหรือว่าในรูปแบบของเขาเรียกว่าธุรกิจสีเทานะครับหรือว่าการหนีคดีอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับของชาวจีนที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของบทบาทของนักสังคมสงเคราะห์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะต้องดูแลหรือว่าจะต้องมีบทบาทในเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับต้องมีแนวทางยังไงสำหรับนักสังคมสงเคราะห์ที่อะไรที่จะดูแลหรือว่าจะมีบทบาทในเรื่องราวนี้บ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะงานของสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะคะก็ครอบคลุมนะคะทั้งในระดับจุลภาคนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าไมโคร
ครับ
ระดับกลางนะคะหรือว่าเมโส หรือว่าระดับมหภาคนะคะที่เราเรียกว่าแมคโครนั่นเองนะคะ
ครับ
ในส่วนของการทำ casework อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเรียกว่าในระดับจุลภาคก็คือการคุ้มครองสิทธิ์นะคะแล้วก็การปกป้องสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายจากเรื่องของการค้ามนุษย์ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสแกมเมอร์แต่เขาก็เป็นเหยื่อถูกไหมคะคุณเอ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องคัดกรองเขาให้ได้ว่าเขาเป็นเหยื่อจริงหรือไม่นะคะเพราะว่ามันก็มีรายงานเหมือนกันค่ะคุณเอว่า
อืม ครับ
บางทีเนี่ยคนที่ไปทำร้ายคนไทยเนาะที่ถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นคนไทยด้วยกันนั่นเอง
อื
แต่ว่าพอถึงคราวที่ตำรวจจับเนี่ย
ม ครับ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ก็มีการแบบบอกว่าอุ้ยฉันก็เหยื่อเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเพื่อนที่
ครับ
ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็ชี้เป้าเลยว่าอุ้ยคนนี้เนี่ยก็ทำร้ายคนไทยด้วยกันเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
ก็มาทำร้ายทุบตีฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
ครับ
หลบเลี่ยงการกระทำความผิดเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งในทีมสหวิชาชีพนะคะร่วมกับตำรวจนะคะนักจิตนะคะหรือว่ากลุ่ม
อืม ครับ
NGO นะคะในเรื่องของการคัดกรองค่ะว่าผู้เสียหายนะคะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จริงหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้เสียหายหรอกเขาก็เป็นอาชญากรนะคะแต่กระทำตัวเป็นผู้เสียหายแล้วถ้าถูกคัดกรองค่ะว่าเขาเป็นผู้เสียหายจริงค่ะก็จะต้องมีการจัดสรรนะคะในเรื่องของสวัสดิการนะคะในเรื่องของค่าชดเชยต่างๆนะคะสำหรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จากกองทุนค้ามนุษย์นะคะหรือว่าการช่วยเหลือในแง่ของการดำเนินการทางด้านกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นบทบาทหน้าที่ของนักสังคมสงเคราะห์นะคะในระดับมหภาคหรือว่าแมคโครเนี่ยค่ะก็จะเป็นบทบาทในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายนะคะในระดับมหภาคนะคะ
อืม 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 ครับ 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 อืม อืม ครับ
เสนอประเด็นอาจจะเป็นประเด็นจากงานวิจัย Routine to Research สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ
ครับ
มันมีประเด็นไหนไหมที่มันยังมีแกปหรือว่าช่องว่างที่เอื้อต่อผู้กระทำผิดนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อผู้เสียหายยกตัวอย่างเช่นการที่
อืม
ผู้เสียหายเนี่ยจะต้องมาเข้าคุกหรืออะไรโดยไม่ได้ผ่านการคัดกรองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็เหมือนกับการเป็นกระทำซ้ำผู้เสียหายให้มีการเจ็บปวดเข้าไปอีกจากตัวเองเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยยังต้องมาติดคุกอีกในฐานะของผู้ที่หลบหนีข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกันที่เป็นข้อมูลนะคะที่จะต้องไปผลักดันให้เกิดนโยบายในการคุ้มครองผู้เสียหายด้วยค่ะ
อืมครับก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้นั้นนะครับนำมาฝากกันนะครับสำหรับประเด็นการค้ามนุษย์แล้วก็บทบาทนะครับของนักสังคมสงเคราะห์ในการที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือเยียวยานะครับแล้วก็ให้การดูแลด้วยนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ครับในส่วนของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเปิดรับสมัครนักศึกษาอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะก็ได้มีการเปิดนะคะหลักสูตรนะคะ SPD นะคะหรือว่า Social Policy and Development นะคะภาคภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเปิดรอบ2นะคะในเดือนมกราคมนะคะแล้วก็หลักสูตร SPD นะคะที่เป็นภาคภาษาไทยนะคะในระดับปริญญาตรีเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเปิดนะคะในช่วงของรอบที่3นะคะโดยรับคะแนน TGAT อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะในงานด้านของการขับเคลื่อนนโยบายนะคะเป็นนักนโยบายนะคะก็มาสอบถามได้นะคะที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะที่เบอร์
ครับ
02 696 5022 หรือว่าเบอร์ของคณะสังคมสงเคราะห์นะคะที่วิทยาเขตท่าพระจันทร์นะคะ
ครับ
เบอร์ 02 613 2500 02 613 2500 ค่ะ
ครับก็สามารถที่จะไปเพิ่มเติมความรู้หรือว่าใครที่ชอบในแนวทางอย่างที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถไปสมัครเรียนกันได้นะครับเป็นลูกแม่โดมคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะแล้วเราก็เปิดรับนะคะสำหรับผู้พิการนะคะ
ครับ
มีระบบนะคะในเรื่องที่เรียกว่า Universal Design นะคะที่เหมาะสำหรับผู้พิการด้วยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ
อืม ครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน